สวัสดีตอนเช้านะครับ หลังจากที่ เอาหญ้าให้ วัวกินเนาะ ตัดไว้วันสองกระสอบ ก่อนจะปล่อยออกจากคอกนะครับ ทุกเช้านะครับ ให้มันกินก่อนครับ แล้วก็มานั่งสร้างความเคยชินกับ ลูกวัวมันจะได้เชื่องๆนะครับ หัดลูบหัดเกาอย่างนี้เรื่อยนะครับ นี่ครับ <laughs> ตัวนี้ครับขนุนครับ จอมเลียเลยครับ อยู่ใกล้ไม่ได้เลีย <laughs> มือเลียแข้งเลียขานะครับ ขนุน อันนี้ก็โก้แต่ก่อนนี่ทั้งสองตัวนี่แทบจะไม่ให้จับเลยเนาะ พอเดินลูบโดนเกาเรื่อยๆครับ อันนี้ มันก็ เกิดความชินเกิดความเชื่องครับคราวนี้ นี่นะ ให้แต่อยู่ใกล้ไม่ได้เลยเลียอย่างเดียวเลยครับตัวนี้ นี่พอเราอย่างเงี้ยมันก็เชื่องครับ มันไม่ดื้อครับ แต่โตไปก็จับได้ครับ อย่างวัวในคอกทุกตัวนะครับ ลูบได้จับได้ทุกตัวนะครับ ตัวนี้ที่ซื้อมาใหม่ที่แรกก็ไม่แทบจะไม่ให้จับเลยครับ พอเริ่มเอาไม้เอาอะไรไปเกานี่ก็ นี่ครับ อันนี้ก็ตัวผู้นะครับโกโก้นะครับ นี่อันนี้ชอบให้เกา เดินไปหาทีไรก็ รีบเดินมาหาผมเลยครับ นี่ครับ เกิดกอดหลังกันสี่วันห้าวันครับสองตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็ เลียเลีย อีกตัวหนึ่งก็อยากให้เกา นี่ หัดเกาหัดอะไรงี้เรื่อยครับนี่ครับ เชื่องเลยครับ เดี๋ยวโตมาอีกสักหน่อยก็ จับฝึกให้มันไอ้นี้ก่อนนี้ครับ ใส่คลุบ แล้วก็จับผูกโยงไว้กับเสาครับให้มันเชื่องอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ <laughs> น่ารักครับลูกวัวโตไปไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับมาอัปเดตลูกวัวสองตัวเนาะ ตัวนู้นพี่กินอย่างเดียว โอเคครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ